สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้นำผ้าไหมสวยๆเป็นงานโบราณสะสมบางชิ้นงานนะคะ เนื้อสวยมากๆค่ะ ชิ้นแรกก็บรรเลงเลยนะคะ เป็นงานโบราณสะสมจริงๆ แล้วก็ย้อมด้วยสีธรรมชาติมะเกลือนะคะ วันนี้ก็จะเอามาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชม อ่า สามชิ้นงานเท่านั้นราคาพิเศษด้วยนะคะ แต่ละชิ้นงานนั้นเน้นความอ่าเน้นเนื้องานที่สวยนะคะ สวมใส่สบายแน่นอน แล้วก็ยังอาบน้ำยามือให้ด้วยนะคะ ไม่ได้อาบน้ำยาเครื่องนะคะ ทุกชิ้นงานอาบเองนะคะ สำหรับชิ้นแรกเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ งานโบราณ งานชิ้นนี้เรียกว่าลายพญานาคนะคะ เป็นงานลายโบราณแบบนี้ ลายใหญ่สวยโดดเด่นนะคะ สายใส่แล้วอาจจะมีสองชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งสายก็เอามาใส่ ชิ้นนี้ก็เป็นอ่าอีกชิ้นหนึ่งเช่นกันนะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเพียงแค่ใส่ present ให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ มีสองชิ้นงานเท่านั้นนะคะ เนื้องานสวยด้วย เพราะว่าเป็นสีธรรมชาติย้อมจากมะเกลือนะคะ เป็นสีดำออก ถ้าเป็นจากถ้าเป็นการย้อมจากมะเกลือนั้นจะออกดำดำน้ำเงินนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานโบราณ เนื้อสวยแน่นหนาทอแน่นมาก แต่ก่อนก็จะขายประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เอาราคาพิเศษไปเลย สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท อาบน้ำยามือสวยนะคะ ใครที่ชอบงานแบบแน่นๆนะคะ แล้วก็ย้อมด้วยสีธรรมชาติด้วย งานโบราณสะสมนั้นใช้มือกระแทกแน่นๆนะคะ เนื้องานแน่นหนาสวยนะคะ เป็นลายที่โดดเด่นมากนะคะ ทอสวยมีเชิงล่างด้วยอ่าเชิงล่างนั้นก็จะเป็นลายแบบสไตล์โบราณ หางานโบราณยากค่ะ งานชิ้นนี้ก็เป็นงานสะสมที่สายได้รับมานะคะ เนื้องานสวยแน่นหนาทอแน่นขนาดมาตรฐาน หนึ่งคูณสอง เมตรนะคะ มาดูรายละเอียดในชิ้นที่สองนะคะ งานชิ้นที่สองนั้นเป็นลายโฮล เป็นโฮลเครือสมอนะคะ เนื้องานนิ่มนะคะ จับแล้วสัมผัสนิ่มมาก เนื้องานสวยนะคะ นิ่มพริ้วมาก ใส่แล้วขับผิวแน่นอนนะคะ เชิงล่างนั้นเป็นขอบสีแดง แล้วการทอนั้นแน่นหนามากค่ะ กระทบกี่อ่าแรงๆนะคะ เนื้องานสวยนิ่มพริ้วเงาค่ะ เน้นเรื่องเนื้องานสวยนะคะ รับรองว่าใครได้ไปภูมิใจแน่นอน เพราะว่าแน่นหนามีน้ำหนักนะคะ งานชิ้นนี้เนื้อนิ่มพริ้วสวยมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็เงาสวยด้วยนะคะ สวมใส่สบายด้วย เป็นงานที่ทอได้ออกมาสวยนะคะ เหมือนกับใช้เครื่องทอเลยนะคะ เพราะว่าทอได้เป๊ะมากค่ะ เป็นงานชั้นครูทอแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆค่ะ เป็นลายเครือสมอด้านในก็จะมีสองเส้นตีเกลียว แล้วก็ทอออกมาเนื้อแน่น นิ่มพริ้วลดพิเศษนะคะ วันนี้ให้ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ มาดูรายละเอียดในชิ้นที่สามนะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณจริงๆนะคะ เพราะว่าขนาดของงานนั้นความยาว เก้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าใหญ่มากเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ไม่ได้ใส่ก็ยังใส่ได้สบายๆเลยนะคะ ไม่มีปัญหาสำหรับการนุ่งนะคะ งานโบราณเล็กกว่านี้ก็มีนะคะ ชิ้นนี้ถือว่ายังได้มาตรฐานนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนแล้วก็ทอสอดริมแบบโบราณลายโบราณนะคะ งานสะสมโบราณเนื้องานสวยนะคะ เป็นงานสามตะกอสีเคลือบด้านในนะคะ สีเขียวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสองชิ้นงานแต่ว่าขายไปแล้วหนึ่งชิ้นเป็นสีฟ้าตัวนี้ก็เลยเอามาลดราคานะคะ งานโบราณนั้นหายากเพราะเนื้องานสวยนะคะ ขนาดของงานแจ้งไว้ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ บางชิ้นงานนั้นเล็กกว่านี้นะคะ แต่งานชิ้นนี้ถือว่ายังได้มาตรฐานนะคะ ทรายก็เป็นคนที่ตัวใหญ่ ก็ถือว่าสวมใส่สบายค่ะ สวยงามมากสำหรับสีเขียวนะคะ ทอได้เป๊ะมาก แล้วก็มีการทอสอดริมแบบโบราณด้วยนะคะ ลดพิเศษ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทักทายมาได้ งานโบราณทรงคุณค่าเนื้องานสวยนะคะ เน้นเนื้องานที่สวยนะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ งานโบราณของทรายมี เอามา present ให้ เอฟ ซี นั้นได้เลือกซื้อเลือกชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ